สวัสดีครับวันนี้ผมเลยครับบอสเนม ที่ผมจะมาพามาเล่น ฟรี ไฟ นะครับผมเลยครับบอสเนมผมจะพาเกมฟรีไฟเยอร์เลยนะครับเริ่มมาเลย ครับเริ่มครับผมต้องเปิดของทุกอย่างครับก่อนจะเริ่ม ผมก็จะสตาร์ทใจก่อนนะครับเพราะมันนานเกินไป ผมก็มาแล้วนะครับจะมาเริ่มกันเลย นะครับตัวผมเนี่ย นะครับ ไปเลยครับ เราจะโชว์ภาพไปให้ดูนะครับอะไรเงี้ย กลับมาดูที่บ้านผมก็จะอ่ะอ่ะทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมผมโชว์ภาพให้ดูครับเริ่มไปค่ะเริ่มไปค่ะเลย ลาก่อนครับ เราก็จะมาเล่น Free Fire ต่อเลยนะครับ ผมจะชนะหรือเปล่าฝากกดไลค์กดติดตามและกด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาเยอะ ว่าผมจะชนะหรือแพ้ครับ ผมไม่มีเพื่อนแล้วนะครับ โอ้โหเจ็บปวดว่ะ ต้องต้องแรกผมไปกับเพื่อนนะครับ มีผมคนเดียวค่ะ ผมต้องตามเพื่อนผมไปนะครับ ถึงจะไม่ได้แพ้ เอาทำไมปล่อยไวจังวะ อ่าแล้วมันมาตรงนี้ล่ะ โอ้โหเราต้องวิ่งขึ้นไปอีกนะครับ วิ่งขึ้นไปตั้งนานโอ้ใช้นานเลยนะครับ ก็เจอรถแล้วนะครับจะวิ่งไปหาเพื่อนผมก่อนนะครับ ผมก็ คนเล่นเล่นแล้วนะครับผมก็เป็นคนเล่น Free Fire ตั้งแต่ อันนี้นะครับ ผมก็ชอบ Free Fire นะครับ ใครชอบก็อย่าลืม subscribe ไปด้วยนะครับ เก็บของกับเพื่อนผมก่อน ก็เจ็ดโล ก็เจ็ดโลสวนสารสวัสดีคนไทยเป็นสำเร็จด้วยนะครับอ่าอันนี้ ก็จะมาเล่นกันเลยครับผมจะขี่รถไปทางอื่นเลยนะครับ สุดจะ ไปกันเลยครับ ขึ้นมือ เป็นคนอยู่นี่ได้มีคนยิงเข้า พึ่งนะครับทุกคน ขี้เกียจพูดนะครับผมผมขี้เกียจพูดนะครับผมจะไม่พูดคุณก็รู้เอาแล้วครับ เมื่อกี้มีคนยิงผมนะครับ เข้าไปด้วยนะครับเน็ตไม่เคยมี พาผมขับไปมั่ว เล่นฟรีไฟชนะทุกทีเลยนะครับ ไม่เคยแพ้ตลอด ชนะมานานแสนนานแล้วนะครับ ให้มันลงไปเลยนะครับ ใครสูงก็พอแหละ ไปแหละ ไอโกฮ่าฮ่า เขาเป็นคนยิงผมเมื่อกี้นี้ ไปแล้วครับ เพื่อนผมคนนี้ไปนะครับเพื่อสามสิบสามคนนั่นแหละปกติเมื่อสามสิบสี่คนปกติเราได้มีห้าสิบคนใช่ไหมครับแล้วผมก็มีแขกเพื่อนนะครับก็รู้จักแล้วล่ะ ปกติจะมีห้าสิบห้าคนปกติจะมีห้าสิบคนใช่ไหมครับ อืมเออเออเกี่ยวกับด้วยนะครับคุณก็รู้แล้วครับก็ดูฟังเอานะครับ จะไปทางไหนของเจอทางนี้ ก็จะไปตามอีกแล้วนะครับตาม ตามเครื่องบินไปนะครับ เอาลงมาเลยเนี่ย มีใคร ปูเมื่อกี้เลยนะครับชนะ เออเราเราต้องจากวงแดงแล้วนะครับเพราะมันจะปล่อยระเบิดลงมา อะไรวะ เป็นเรื่อยนะครับคุณอ้าวนั่นว่าแล้ว จะมาปล่อยที่ได้ก็แล้วกัน สุดไม่โดนนะครับเมื่อกี้อาจตาย เหลือสิบเจ็ดคนแล้วนะครับ ไล่ขึ้นนะครับ ผมขอขึ้นแพ้กับให้รถ ไปกันเลย ผมก็ขับรถชนมันนะครับแต่ชนไม่โดน หนักอย่างนี้นะครับ ว่าตอนที่เราเล่นมันจะไปกดที่กระเป๋าอย่างเดียวนะครับ อ่ะ ไปละ ทำไมผมชนล่ะครับ เพื่อนเพื่อนเมื่อผมล้มเพื่อนเพื่อนช่วยผมนะครับ มาตัวเป็นอย่างนี้นะครับตัวผม เอือเอือผมจะตายผมจะตายครับผมจะตายละ ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยเพื่อนมา มาทุกคนครับ ช่วยฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ช่วยด้วยเพื่อน ไอ้บ้า ไม่ทันแล้ว แบนเลยดีไหมครับผมก็แบนไปเลย ออกกันเลยครับ ออกเลยนะครับก็จบแค่นี้บาย